นี่คือวิญญาณใช่ไหม
และเข้ามาแซวผมด้วยนะ
จ้าจ้าอะไรนะอะไรนะ
อะไรนะ หอมเลย
หอมเลย นี่จะบ้าเหรอ
ใช่ ใครจะไม่ทำอย่างนั้นได้ละเธอ
ฉันเป็นผู้ชายนะคะ
ใช่เขาเป็นผู้ชายสองคนเลย
ค่ะให้ฉันมาหอมกันนี่ฉันก็ไม่ทำหรอกค่ะ
แล้ว ผมออกมาลองก่อนไรอันพักใหญ่แล้วด้วย ตอนนี้บอกตรงเลยว่าฟองฟอดแน่ <laughs> เอานี้
เอารางวัลไปเหรอครับขอบคุณครับโอ้ยน่าจะหอมสัก10 รอบนะได้ตังค์ด้วยขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อะไรนะ หล่อตัวในตัวจริง ขอบคุณสำหรับคำชมนะครับแต่ว่าคนที่พูดนะคือป้าผมเห็นผมแต่แบบเบาะมาแล้ว
เอาอย่างนี้ขอถามนิดนึงใครที่เพิ่งจะเคยชมไรอันครั้งแรกยกมือครับ รอไหม รอไหม ขอบคุณมากครับที่ชมผม
ต้องขอบคุณหน้ามาที่จ้างมาด้วยนะ
<laughs>
ขอบคุณครับ
ครับผม
อะไรนะตัวจริงหล่อมาก
นี่ ไม่เคยเจอกันใช่ไหม
พูดนี้อยากได้อะไร ไม่เคยเจอกันใช่ไหมโอ้เจอกันจนเบื่อหน้าเลย
<laughs> เราก็บอกไว้ก่อนว่าไม่เคยเจอ
อะไรนะฮะ อ๋อเขาบอกว่าจะมาลาหน้าเวทีเหรอครับแม่ป้อมอ่ะ จะไปเรียนต่อ
เดี๋ยว
จะไปเรียนต่อ
แม่จะไปเรียนต่อ
ใช่ครับ
แม่เซนต์จอห์นเขาไม่รับแล้วนะรุ่นนี้ <laughs> แม่เขาไปเรียนที่ไหน
ไปเรียนไหนจะไปเรียนที่ไหน อะไรนะ เรียนแพทย์
อ๋อ
แพทย์สยาสิ
ว้าย ไม่เอา
ฮะ
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เลยเนาะ
ป้าอยู่เราเลือดเนื้อเชื้อไขเดียวกัน
อ๋อ อันนี้คือเขาเซ้าเย้าแย่กันไป
ขอบคุณครับ ครับผม
เลือดเนื้อเชื้อไขเดียวกัน
เลือดเนื้อเชื้อไขเดียวกันครับเป็นป้าแท้ๆครับนะฮะ
ป้าแท้ๆป้าแท้ๆเลย
ใช่ครับ แท้ๆเลยครับป้าในไส้เลยฮะ
ป้า นี่แสดงว่าไรอันเลี้ยงแกมาตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปกันใหญ่แล้ว อ๋อไรอันเห็นป้ามาตั้งแต่เล็กๆ
ใช่ครับ โอ้โหตอนนี้ต้นแขนกระพือแล้วอะ
<laughs>
ระโบกมือเนี่ย
ไม่คนอื่นก็ ธรรมดาอยู่แล้วแต่ผมชื่นชมนะ พ่อตาย ตั้งแต่มานั่งแล้ว
ครับ
ทำหน้าที่ไม่มีบกพร่องจริงๆแม่อังก็นั่งยิ้ม
ครับผม ยิ้มครับแล้วก็ไม่ทำก็โดนด่าฮะ เป็นเช่นนั้นครับ
เราอย่าเอาเรื่องจริงมาพูดเยอะนะ
ใช่ครับ ตอนนี้ปากแข็งแรงมากเพราะแขนนี่โอ้โห
แต่จะใหญ่ไม่เท่ากันแล้ว
ใหญ่ไม่เท่ากันครับเพราะพัฒนาข้างขวา
<laughs> โอเค
ฮะ
ฟังเพลงกันไปเรื่อยๆแล้วกัน
ฟังเพลงกันต่อเลยครับกับกอดแก้จนครับ
อ้าวไม่ได้เจอกันนานมาให้ไรอันกอดหน่อย
ครับ จำเนื้อไม่ค่อยได้ด้วยช่วยกันนะฮะ มานะนามนขอกอดแก้จนสักหน่อยกอดแค่เพียงค่อยๆไม่รอยกอดนี้ ทำไมอาภัพยากจนทรัพย์สินดีขอกอดที่แก้จน แปลกจริง เห็นหน้าเธอที่เผลอลืมจน ความจนนั้นหรือเหมือนเพื่อนเกลอเพื่อนเก่าคล้ายดังเป็นเงาคอยนั่งเฝ้า อดทนเหนื่อยหน้าเป็นสนิม อิ่มละแค่วันละหน บางวันนี่หนอเกือบจะท้อความจนมีหน้ามนปลอบใจ กอดสักทีจนทั้งปีก็ไม่เป็นไร มานะนามนขอจูบแก้จนสองแก้มรักแม่ชมแฉลมไม่ล่วงเกินภายใน ดวงใจ อุทิศไม่เคยคิดนอกใจรักเรื่อยไปไม่ลา แม่สายบัวเตรียมเนื้อตัวขันมากจะมา เคยไปให้หมอ ท่านดู เนื้อคู่หมอก็ทายดูจะได้เนื้อคู่ปีระกา รูปก็งามสดใส ไฟละมีในอกขวาเอวบางร่างระหงน้องน้ำตรง ตำราหมอหลับตาเข้าฌาน ขอจูบแก้มแดงได้มีแรงหาเงินแต่งงานขอกอดแก้จน เราสองคนจะได้รักกัน นานๆ
ปรบมือดังๆ
ขอบคุณสำหรับกอดแก้จนด้วยนะฮะแหมร้องไปก็ลุ้นไปกลัวลืมเนื้อ อายคนด้วยคนเยอะ
สบายอยู่